กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับวันนี้เรียกได้ว่านะครับแขกรับเชิญนะฮะเป็นตัวพ่อของวงการหมอรำนะครับผมนะฮะมาพูดคุยถึงรายการใหม่ครับทางช่อง Workpoint ครับผมนั่นคือรายการหมอลำไอดอลครับ
ครับผมนะฮะก็เป็นที่น่าตื่นเต้นครับเพราะปกติเราก็จะไม่ค่อยได้เห็น
ครับ
เรื่องราวของการร้องการแสดงหมอลำผ่านรายการโทรทัศน์ วันนี้ครับ Workpoint ครับทำหมอลำไอดอลน่าติดตามมากครับเรียกว่าเป็นรายการที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้มาแสดงความสามารถ
ครับ
นะฮะแล้วก็ได้สืบสานเรื่องราวของหมอลำด้วยนะฮะวันนี้ขอต้อนรับครับโค้ชจากรายการหมอลำไอดอลทั้ง3ท่านครับท่านแรกครับพ่อเอ๊ะภักดีจากทีมระเบียบวาทะศิลป์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเอ๊ะนะครับท่านที่สองครับพ่อดาบสอสันติจากทีมประถมบันเทิงศิลป์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
และท่านที่3ครับคุณโจยมนินครับจากทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสวัสดีคร
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
จุดเริ่มต้นเริ่มไงครับพ่อเอ๊ะครับที่เรามีโอกาสมารวมตัวกันแล้วก็ทำรายการนี้ขึ้นมา
จุดเริ่มต้นก็คือเนื่องจากคุณสุชาติหรือเฮียหน่อยคนที่
พี่หน่อยนะ
ครับคนรู้จักในนามเฮียหน่อยแกก็ไปคลุกคลีกับหมอลำ
อ๋อ
อยู่ อีสานทีนี้แกก็คลุกคลีไปคลุกคลีมาก็เกิดความรักในเสียงเพลง แกก็เลยแบบ มาเสนอโปรเจกต์ว่าอยากให้นำเสนอศิลปวัฒนธรรมอีสานหมอลำของเราเนี่ย
ครับ
ให้ชาวโลกที่คนที่ไม่เคยรู้จักหมอลำเลยได้รู้จัก
และรายการหมอลำไอดอลทั้งหมดมีกี่ทีมครับ
ทั้งหมด4ทีมครับพอดีอีกทีมหนึ่งของบอยแอนบอยสิริ
อ๋อพี่
หมอลำใจ
ชัย
บอพี่แอน
เกินร้อย
ครับหมอลำใจเกินร้อยนะ
อ๋อพี่
พ่อดาบสอถ้าถามว่าเส้นทางของพ่อดาบสอมาเป็นหมอลำได้ยังไง
พอดีก็ แม่เป็นทิ้งมรดกไปให้ก็คือตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมา
ครับ
จะไปทำงานผมเป็นช่าง ผมเรียนช่างมาพอดีแม่เสียกระทันหัน ก็ได้ยินแต่แม่พูดว่าเสียดายไม่มีคนสืบ นี่แหละที่มาคือผมก็เลยพ่อแม่เสียปุ๊บ ก็ทำไงได้นะ พาลูกทีมไปก่อนพอปีหลังมาเฮ้ยเป็นหมอลำตามที่แม่
ต้องการแล้ว
ตั้งใจ ดีกว่าแล้วก็ ตัดสินใจเป็นหมอลำในปีนั้นเลยปีที่สอง
โอ้
แต่งชุดเพชรเลย เหลี่ยมหยาบๆเลยมันเนาะ
<laughs> ดูงานก่อนปีนึงนะ
ก็ดูงานปีหนึ่งแต่ว่า ปีที่สองมาเป็นหมอลำโดยที่ว่าไม่มีคนหัดให้เป็นเลย
โอ้เริ่มเลยเนาะ
ครูพักรักจำเอา
มีแต่ความคิดที่ว่าถ้าจะคุมหมอลำต้องเป็นหมอลำก่อนผมคิดอย่างนั้นเอง ผมก็เลยเป็นหมอลำมาตั้งแต่อายุ26
พี่โจเหมือนกันไหมเหมือนกับพี่ดาบไหมคือมาจากครอบครัวอยากให้เป็น
คล้ายๆกันเลยครับคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เป็นคุณพ่อกับคุณแม่เป็นคนตั้งชื่อวงเมื่อปีพ.ศ. 2526 ปีผมเกิดเลยครับ
ครับ
ซึ่งมีลูกชายอยู่4 คนผมเป็นคนสุดท้าย ครับแล้วก็แต่ว่าเรานี่อยู่กับวงมาตลอดแต่ว่าด้วยพ่อนี่อยากให้ผมแบบเป็นหมอลำ ผมก็อยู่กับวงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเวลาไหนวันไหนไม่ได้ไปเรียน
ไปกับวง
เราก็ไปกับวงเริ่มจากตีชิงตีฉาบ
ในวงก่อน
แล้วตีทอมบ้าโจ๊ะตึงตึงโจ๊ะตึงตึงตึงโจ๊ะ
พวกประกอบจังหวะ
ใช่ครับ
โจแล้วก็พี่ชาย3 คนนะพ่อแม่
อยู่ด้วยกันครับ
แล้วทำไมถึงให้เราอยากเป็นหมอลำเป็นคนเดียวหรือว่า
พี่ชายคนใหญ่นี่อยู่กรุงเทพไปทำงานเป็นช่างครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพี่อีกคนก็ตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ
พี่ลอง
เออ
ก็มีวงเป็นของตัวเอง
อ๋อ ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้แยกออกไปอีกวง
อ๋อเหมือนว่าแยกสาขาออกไป
นะครับ ครับเราก็เริ่มจากตีชิงตีฉาบตีทอมบ้าแล้วก็เป็นแดนเซอร์อยู่2 ปี
โอ้ทำทุกอย่างเลยนั้นเนี่ย
แล้ว ใช่ครับแล้วก็จับไมค์ร้องเพลง ครับเริ่มตั้งแต่
อ๋อ
อายุ12 13
ซึมซับมาเรื่อยๆ
ครับ
ซึมซับมาเรื่อยๆครับ
ครับ พ่อเออะ
ก็เหมือนกันครับก็เป็นลักษณะว่าคือแต่ก่อนทุกคนก็ต้องการความอบอุ่นกับครอบครัวเนาะเวลาเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็คือยังไงก็ต้องขอไปกับพ่อกับแม่ไปนอนเฝ้าก็ยังดี
ครับ
แสดงว่าพ่อกับแม่ก็มีคณะหมอลำอยู่แล้ว
ใช่ครับพ่อกับแม่ก็จากที่เป็นพระเอกนางเอกของคณะครูบาอาจารย์หลังจากแต่งงานกันแล้วก็มาก่อตั้งเป็นระเบียบวาทศิลป์แล้วก็ไปกับพ่อกับแม่แล้วก็ครูภาครักจำจริงๆก็เหมือนคิดเหมือนดาบสอนแหละคือ
ครับ
จบมาเราก็อยาก ทำอาชีพอื่นเพราะว่าสมัยก่อนอาชีพหมอลำมันก็ลำบาก
อ่า
กว่าจะไปถึงงานแต่ก่อนมันก็มีแต่ทางลุกลังเนาะ เราก็คิดว่ามันลำบากเราก็อยากมีอาชีพอยากมีอะไรที่มันมั่นคง
เออ
ครับ
แต่ด้วยความที่พ่อว่ามันช่วงนั้นขาดบุคลากรพอดีตัวแสดงหลักเขาเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดทำยังไงล่ะทีนี้ก็ด้วยความว่า เราลำยังไม่เป็น
อืม
ร้องยังไม่เป็น
เอ้า
ก็เลยแบบว่าเอาแต่งตัวเอาบทบาทไว้ก่อนไปร้องไห้ไปพูดในบทเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะจูงเราเองประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อ
เจรจาก่อนเริ่มจากแค่พูดบทก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
แน่นอนครับคณะหมอลำสามคณะเนี่ย มีความแตกต่างกันไหม
ก็จะมีความแตกต่างครับสำหรับของระเบียบวาทะศิลป์เองสมัยก่อนพ่อแกจะเน้นเรื่องบทบาทการแสดงแล้วก็อินกับเรื่องอินกับบทที่ได้รับ
เรื่อง อ๋อ
ไปเล่นที่ไหนถ้าคนไม่ร้องไห้เข้ามาก็ต้องโดนถ้าไม่สามารถทำให้คนดูร้องไห้ได้หรือทำให้คนอินได้
อ๋อ เน้นการแสดง
ใช่ครับ
ของพ่อดาบนะครับ
ประถมบันเทิงศิลป์เนี่ยก็คือ ตั้งแต่อดีตเลยนะตั้งแต่แม่เลยนี่หมอลำยุคนั้นจนถึงยุคนี้ก็ยึดหลักจากแม่มาตลอดว่าเน้นตลก
คณะนี้คือถ้าดูว่าหาแน่ๆ
อืม
มีชื่อเสียงปฐมมีชื่อเสียงเพราะว่าเล่นเรื่องที่ว่ามันตลก
สนุก
อ่า
เล่นมา20 ปีก็ยังได้เล่นเหมือนเดิมอยู่ต่อมาปัจจุบันก็ยังยึดอยู่ว่าหมอลำทุกคณะต้องมีโชว์แล้วก็มีตลกขั้น
เออ
แล้วตลกใครจะ โดดเด่นประมาณนั้น ปฐมบันเทิงศิลป์ก็เลยเป็นแบบว่า เอกลักษณ์ตรงนี้ไม่ทิ้งแล้วก็พัฒนาให้ดี
เพราะว่าไปดูประถมคนจะว่าไปเร็วๆเดี๋ยวจะไม่ทันตลกประมาณเนี้ย
อ๋อรอไปให้ทันเดี๋ยวเขาออกมาแล้วไม่ได้ดูพี่โจ
ครับเพราะว่าคือ ครับ
ถามว่าเมืองสาวน้อยต้องฟ้อนไปตั้งแต่ลุดเข้าไปสังกะสีไปครับ
โอ
คือผ่านประตู้สังสีไปเนี่ยม้วนแล้ว
ต้องม่วน ต้องสนุกเพราะว่าด้วยโลโก้ของสาวน้อยเวียนแพงก็คือลำเพลินเต้ยเสดิร์ด
อืม
เสดิร์ดในภาษาไทยเขาเรียกว่าสะดุ้งซึ่งเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์
ยังไงฮะ
character ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่คือจะเน้นสนุก
อืม
เราก็มีลำเรื่องเหมือนกันแต่ว่าคือลำเป็นเรื่องเหมือนกันเหมือนวงพ่อสอเหมือนวงพ่อเอ๊ะแต่ว่าคือเราจะเน้น
จะผิดทำนองกันเพราะว่าลำเพลินนี่ก็จะเป็นทำนองอีกทำนองหนึ่ง
ครับ คนละสังวาส
คนละสังวาส
อย่างของพ่อสอพ่อเอ๊ะก็จะเป็นลำทำนองขอนแก่น
ลำขอนแก่น
อย่างผมจะเป็นลำทำนองลำเพลิน
แล้ว แต่งตัว แตกต่างกันไหม
คล้ายๆเหมือนไหม
ต่างครับเพราะว่าอย่างลำเพลินนี่ใส่กระโปรง ลำเพลินกกขาขาว ภาษาอีสานเพิ่นสิว่าลำเพลินกกขาขาว
โหขาขาว
ใส่กระโปรงสั้นๆใช่ครับ
อ๋อ
ชุดสั้นๆกระโปรงสั้นๆคือออกมาแบบเสืออยู่หน้าเวทีต้องลุ้นแล้วแบบไปเกาะติดหน้าเวทีนี่เป็นลำเพลินครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ
รายการหมอลำไอดอลทำไมสามท่านนี้ถึงรับบทบาทมาเป็นโค้ช
ทีแรกก็ยังไม่ได้ฟังรายละเอียดเนาะ พอได้ฟังรายละเอียดแล้วว่ามันเป็นการที่จะ ส่งเสริมคนรุ่นใหม่
ครับ
ที่เขามีความสามารถมีใจรักในด้านคำว่าหมอลำเราก็เลยมันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ส่งเสริมเด็กรุ่นใหม่ได้มาสืบทอดสืบสานคำว่าหมอลำให้อยู่คู่ประเทศไทยของเราไปตราบนานเท่านาน
ระดับสองแล้วครับ
การจะคัดหมอลำไอดอลนี่มันต้องเอาหมอลำมาทัด มันต้องเอาหมอลำมาทำ
อืม
ผมว่าคิดถูกแล้วที่ให้พวกผมมาเพราะว่า
ครับ
มีความสามารถพอที่จะ
อืมเนาะ
คัด บุคคลที่จะเป็นไอดอลของ
ครับ
ประเทศไทยหรือรายการนี้
อืม
ได้ครับ
พี่โจล่ะฮะที่ตอบรับเพราะว่า
เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มีรายการนี้คิดว่าเป็นอะไรที่สุดยอดที่มาร่วมรายการช่อง Workpoint
อืม
แต่ว่าในตอนนี้นี่ นะครับเฮียหน่อยกับคุณปูได้ยกระดับของวงการหมอลำเข้าสู่ช่องอันดับหนึ่งคนติดตามเยอะที่สุดในประเทศไทย Workpoint นะครับ
ครับผม ในการเฟ้นหาครั้งนี้ในมุมของโค้ชแต่ละท่านคนคนนั้นต้องมีความพิเศษอะไรฮะพ่อเอ๊ะ อะไร
ผมก็คือน้ำเสียง
เสียงนะหนึ่งคือเสียงเลยนะ
ครับน้ำเสียงแล้วก็ลูกเล่นที่จะร้องลำแต่คือคำว่าหมอลำไอดอลนี่โจทย์ก็คือว่าให้ทุกคนนะพยายามนำ ทั้งยุคใหม่ยุคเก่ามารวมคำว่าหมอลำไอดอลให้ได้
พ่อดาบสอนแล้วครับ
คำว่าหมอลำมันก็ต้องเสียงดีไม่พอบุคลิกดีหน้าตาโอ้โหเป็นใช้ได้เลยหมอนี่ก็ถึงจะผ่านเกณฑ์
ของพ่อนะ
ใช่ครับ
ครับผมพี่โจล่ะ
เรามีเอกลักษณ์ของเราก็คือวงลำเพลิน ลีลาการฟ้อนคือมันต้องห่าว
เราทางนี้เลยนะ
ครับน้ำเสียงที่ห้าว
อืม
น้ำเสียงด้วยนะครับ
โอ
น้ำเสียง้สักๆน้ำเสียงห้าวๆเสียงใหญ่ๆนะครับมาร้องลำเพลินมันค่อยเพราะ
สุดท้ายนี้จะให้พ่อเอ๊ะพ่อดาบสอแล้วก็คุณโจฝากรายการหมอลำไอดอลหน่อยครับเชิญครับ
ครับยังไงก็ขอฝากให้พี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับให้การสนับสนุนกับคำว่าหมอลำไอดอลของเราเพื่อเป็นการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมหมอลำนะครับซึ่งเด็กรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ทุกภาคสามารถที่จะมาเป็นหมอลำไอดอลได้หมดนะครับถ้ามีใจรักแล้วก็มีความพยายามมีการพัฒนาตัวเองนะครับเพื่อจะเป็นหนึ่งเดียวในคำว่าหมอลำไอดอลในครั้งนี้นะครับยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจกับ หมอลำไอดอลแล้วก็ผู้แข่งขันด้วยนะครับ
พ่อดาบครับ
ก็ขอฝาก พี่น้องแฟนๆช่อง Workpoint ทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆเยาวชนเป็นวัยรุ่นที่เขาสนใจในด้านนี้เชียร์กันหน่อยเชียร์กันให้เยอะๆนะครับ
พี่โจครับ
ครับรายการนี้ครับผมคิดว่าเป็นรายการที่น่าติดตาม น่าสนใจ น่าค้นหาครับกับศิลปะวัฒนธรรมอีสานซึ่งมันมากกว่าเข้ามาหมอลำครับฝากไว้น้ำครับพอกันครับกับรายการหมอลำไอดอลครับ
ครับผมวันศุกร์ตั้งแต่6 โมงเย็นถึง1 ทุ่ม
1 ชั่วโมงเต็มครับ
วันเสาร์
บ่าย 3:45 นาทีครับ
ครับผม2 วันฮะศุกร์กับเสาร์นะครับผมนะวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะ พ่อเอ๊ะพ่อดาบสอและพี่โจครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
คร
บ
ครับขอบคุณ
ับ
พ่อขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับผม
เอ๊ะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณพระช่วยครับผมเจอกันทุกวันอาทิตย์ครับผมตะวันโด่ง10 โมงเช้าครับทางช่องพอยกดหมายเลข23วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ